เช็คเช็ค one two one two สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ ก็ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์นะครับ ชาวช่องท่านหนึ่งเขาบอกว่าขอแนวทางการเล่น LAG 53นะครับพี่หรือ LAG 53 นั่นเอง กระบอกนี้ฮะ ผมออกตัวก่อนเลยนะว่าผมเล่นไม่เก่งเลยนะครับ ตระกูลอย่างเช่นพวกโอเดน แลกกระบอกนี้หรือปืนแมดด็อกอะไรเงี้ยไม่ใช่แนวผมเลยนะ ผมเล่นไม่เก่งเลย บอกก่อนผมวางเป้าไม่แม่นครับ ผมเล็งกากมาก คือถ้าใครที่จะเล่นปืนลั่นช้าต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองระดับหนึ่ง แล้วซึ่งที่ผมเคยไปเทียบมานะเมื่อก่อนระหว่างแหลก53 กับโอเดน โอเดนเป้าดูดดีกว่าแหลก53 ครับแหลกเป้าดูดน้อยมาก แต่เรื่องแรงดีดมันคุมง่ายกว่า ประมาณนี้นะที่ผมพอรู้คร่าวๆ มาดูกัน อันนี้ skin ผมก็ไปจุ่มมานะครับ ได้จากStrongbox ก็ของแต่งที่เขามีมาให้ก็ตามนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าผมแต่งยังไงวันนี้ ผมก็แต่งตามสไตล์ผมนะมั่วๆไปเรื่อย อ่ะ ผมจะใส่ Marksman แล้วกันเซตนี้ แล้วก็พันท้ายครับเป็น no stock แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ผมจะใส่ FMJ เจาะทะลวงเข้าไป ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอลองดูก่อนนะ ลองใส่ red dot ไปก่อน เพราะว่าผมเท่าที่ผมเอ้ยอันนี้ไม่ใส่ดีไหมอันนี้เซตนี้ถอดไปแล้วกัน เท่าที่ผมจำได้อะว่ามัน red dot มันเป็นอันกลมๆอะ iron sight มันอะเออใช่อันกลมๆจริงๆด้วย มา แล้วก็อีกหนึ่งเซตครับ อันนี้เป็นเซตเก็บเสียง ติดตั้งล่าสุด โอเค ผมเคยแต่งไว้บ้างแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยไปลองเล่นๆดู อ่ะประมาณนี้ครับ เก็บเสียงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน อันนี้เน้นยกไวครับ แล้วก็ใส่ suppressor มา ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอีกเซตหนึ่งครับ เป็นเซตพีชีพ เซตพีชีพ เน้นเดินไว โอเค ยกไวทุกอย่าง ไว ไว ไวไปหมดเลย ตามนี้ อ่ะ อีกเซตหนึ่งอันนี้เป็นลำกล้องพิเศษนะครับของแหลก53 ก็คือมันจะเปลี่ยนตัวเองจากเป็น Full Auto เป็นสายเคาะนั่นเอง เห็นเขาบอกว่า เห็นเขาเขียนว่านะ ระยะห่างการลั่นจะเพิ่มขึ้น แต่เพื่อนๆลองนึกสภาพดูเรากดแช่ความเสถียรในการยิงอ่ะ มันเยอะกว่ากดเองอยู่แล้วล่ะ นึกออกไหม แล้วยิ่งผมยิ่งเปิด gyro ด้วยเวลาผมใช้นิ้วชี้เนี่ย กดกดกดเป้ามันสั่น gyro มันสั่นด้วยอ่ะแต่ลองไปดูมันก็เป็น marksman นั่นแหละครับ มันก็เคาะเอาง่ายๆหนึ่งอันพันท้ายเอาเป็นอะไรดี ถ้าเป็นสายเคาะเอาเป็นเคลื่อนที่ไวแล้วกัน แล้วก็ magazine 24 นัด แล้วก็ FMJ เจาะทะลวง อีกหนึ่งชิ้นอ่ะเอาเป็น red dot แล้วกันเพราะว่าสายเคาะต้องอาศัยความแม่นยำสูง แต่ผมยิงไม่แม่นเลยผมบอกตรง ตามนี้ครับผมจะเล่นเซตนี้เป็นหลักแล้วเพื่อนๆ ตามนี้ตามนี้เลย โอเค ขอ warm ก่อนได้ไหม ขอ warm สักหนึ่งตา วันนี้ทำงานมาเหนื่อยๆ ขออนุญาตเปิดกราฟิก low แล้วกันนะเพื่อนๆ อย่าทำร้ายสายตาคนแก่เลย ไป warm กัน เล่นไม่เก่งครับ ปืนแนวนี้ผมไม่เล่นไม่เก่งเลยอ่ะ ผมไปถนัดพวก M4 AK ซะมากกว่า แล้วก็SMG ก็อย่างเช่น RUS อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวก LMG ก็น่าจะเป็น M4 LMG มั้ง ที่มัน แบบ
Free for all.
กลางๆ มันอยู่ใน tier กลางๆ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้โหด ไม่ได้หวือหวา อันนั้นอ่ะ ผมไปถนัดในแนวนั้นมากกว่า ผมไม่ถนัดเลยครับ แหลก53 เป็นปืนที่ผมเล่นน้อยมาก ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดู ถ้าปืนไหนที่ผมเล่นอ่ะ โล่มันจะตันแล้วป่านนี้ หลังๆ อุ้ยแต่ damage มันแรงนะ ยิง2นัดร่วงถ้าอยู่ในระยะของมัน แต่ถ้าระยะไกลครับ3นัด
UAV recon standing by.
แม่ง ระยะไกลโคตรโหดโคตรตึง
Repeat, UAV recon is standing by.
วางเป้าคมๆ ลากหัวคมๆนี่สบายเลย
Hunter killer drone ready for deployment.
เอ้ย เดี๋ยวไม่ตุย
Ready to jam enemy UAV.
เดี๋ยว เนี่ย ดูดิ เห็นไหมผมบอกแล้วผมยิงไม่แม่นเลย มีเสียงตึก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 เดินมา มันเน้นแคมป์นะครับ เอาไปบวก เอาไปเดินบวกไม่ได้ครับ เสียเปรียบพวก SMG อูซี่จะแดกหัวเอาเปล่า
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ๆเนี่ย แล้วเป้ามันไม่ดูด ถ้าเป็นโอเดนเป้าดูดดีกว่านี้ เมื่อก่อนนะ ตอนนี้เหมือนเดิมครับ ยังไม่แก้ไขต่อให้อัพ patch มา <laughs> มาดูอีกหนึ่งเซต เป็นไงเซตเก็บเสียงเซตนี้ ยกไวกว่าเดิมหน่อยนึง เพราะลำกล้องต่างกัน ใครร้องอ่ะ ดังอ้าเลย เดี๋ยว พี่จะตั้งตรงนี้เลยพี่จะน่าเกลียดเกินไปอ้าวโดนเลยกูมัวแต่แพร่ม จึ๊กจึ๊ก2นัดร่วง ข้างหลัง กระสุนไฟ กูไม่ได้รอ กูไม่ได้หนาว ไม่ต้องเอากระสุนไฟมาแจกกูก็ได้ สไลด์ ใคร สไลด์
Hostile sentry gun in your AO.
สไลด์ทำอะไรจ๊ะพี่อยู่ข้างหลัง อ่ะ ลองสายเคาะดูครับ ผมจะลองให้หมดทุกเซตนะเพื่อนๆ คือผมไม่เก่งอ่ะ ไม่ถนัดเลย บอกเลย ว่าปืนแนวนี้ สายเคาะดูดิ โหกดกันมือหงิกเลยกู ตึงตึงตึงเฮ้ยแต่ damage มันแรงนะพอเป็นสายเคาะอัตราการลั่นทำไมผมรู้สึกว่า ไม่ได้มันก็ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกับเดิมเลยนะ <laughs> มันลั่นต่างกันยังไงวะเนี่ย 7% นี่จริงๆ ถ้าเป็นแบบตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์จริงๆ 7% มันมีผลเยอะมากเลยนะครับ งงเหมือนกัน มา ไปโดนกระทืบในแรงกันดีกว่า จะรอดไหมวะ กู
Nice work. Well done.
อ่ะเดี๋ยวใส่เซตกันพลาดไปสักหนึ่งเซตแล้วกัน ติดไว้ติดแต่งติด loadout ไว้เฉยๆอันนี้เคยแต่งไว้แล้วเหรอแต่งไว้แบบไหนเนี่ย อันนี้คืออะไรสายข้อเหรอ สายข้อไม่เอาเน้นระยะเวลาเล็งยิง อันนี้เป็น reload ไวลองดูครับลองไปเรื่อยๆระยะเคลื่อนที่ไวเคลื่อนที่ไวใส่แทนกริบหน้าเอ๊ะหรือใส่กริบหน้าไปดีวะอ่ะกริบหน้าแล้วกัน ไปลองดูครับลองไปเรื่อยๆ ผมจะเล่นเซตนี้เป็นหลักเลยนะเพื่อนๆเซตนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆดูโล่ผมดิถ้าผมถนัดนะถ้าปืนไหนที่ผมเล่นอ่ะป่านนี้มันเป็น master แล้วตอนนี้มันยังอยู่ diamond อยู่เลย ขอใส่ตุ้งติ้งเพิ่มความขลังไปนิดนึงเฮ้ยแต่ skin นี้มันสวยนะโคตรสวยอะผมชอบนะ ไป จืบโหมด3โหมด Hard Point Domination Frontline โอเค let's go อือหือ ยังไงไหนดูซิ พอใส่ marksman มันก็มีแบบจังหวะยกช้าอยู่แล้วครับปืนแนวนี้โอเดนน่ะแม้กระทั่ง LMG อ่ะต่อให้แต่งยกไวมาแค่ไหนมันก็ยกช้าอยู่ดีครับเพราะมันเป็น LMG Light Machine Gun ที่แปลว่าปืนกลเบาแต่มันไม่ได้เบา
Enemy contact.
Light Machine Gun <laughs> เฮ้ยแต่ skin นี้เท่ว่ะ เป้าดูดน้อยกว่าโอเดนเยอะเลย เห็นเขาบอกโอเดนคุมยากกว่าแต่เป้าดูดเยอะกว่าแต่ไอ้ปืนเนี้ยคุมง่ายกว่าเป้าดูดน้อยกว่าเยอะเลยเขาว่ากันอย่างนั้นแล้วผมก็ไปเทียบมาก็จริงๆด้วย
Reloading. Cover me.
ดูเซ็ตเคาะดิ เนี่ยมันต่างกันยังไงวะ กลับมาเคาะเอง
Cover me. Reloading.
งง เฮ้ยแรงดีดก็เอาจริงนะถ้ามาเคาะเองแบบนี้ไปเล่น SKS กับ Type 63ดีกว่าครับเล่นง่ายกว่า จริงๆ อันนี้เป็นเซตพรีชีพ เนี่ยก็ยกช้าอยู่ดีมันแบบขนาดใส่แบบของแต่งลดระยะเวลาเล็งยิงมาทั้งนั้นเลยนะมันก็ยกช้าอยู่ดีนะ แปลก
Frontline.
มา สู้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 
Frag out.
เฮ้ยแม่งไม่เห็นกูแล้ว นี่นะ headshot เป็นหนึ่ง ว้ายไม่โดน มันจะมีคนโดดลงหัวกูไหมวะ มันอยู่ชั้น2เพื่อน
We've taken the lead.
โผล่ไหมจ๊ะ มันยังอยู่บนหัวเราอยู่เลยเพื่อน ใครก็ได้เก็บมันที เสียงมันอยู่บนหัวผมครับ อุ้ยทีจะคือข้างหลัง เอ้า อ๋อ มันอยู่แคมป์อยู่บ้าน โอ้โห นายก็ มองไม่เห็นสายตาคนแก่ หาความลงตัวเก้าอี้ไม่เจอเลย จะปรับเก้าอี้แป๊บ มีเสียงอยู่ด้าน ขวา เสียงเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊อยู่แถวนี้
We've taken the lead.
เอ้า เหี้ยไม่ทะลุ อะไรวะ เฮ้ย โอ้ยหนีเสือป่าจระเข้ตายแล้ว เฮ้ย เล่นปืนไม่ถนัดนี่สู้คนยากนะ มันเหมาะสำหรับสายแคมป์ครับ คนใจร้อนแบบผมเล่นไม่ ได้ จ
Enemy UAV spotted.
ริงๆนะ ผมรู้ตัวเองเลย โอ้ ยิงก่อนนะเนี่ย อะไรวะ
We lost the lead. Destroyed enemy UAV. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
ไม่ตายวะ
Destroyed enemy's UAV. It's too close. Fight harder.
เสียงเดินอยู่ข้างหน้าด้านขวา
Failing this mission.
โอ้โห ไอ้เหี้ย RPG RPG
Grenade!
มันต้องดักอะครับ ปืนเนี้ย
We've taken the lead.
มันต้องค่อยๆเล่น ค่อยๆเดิน
UAV online.
ผมไม่ชอบเกมอืด เอื่อยเฉื่อยด้วย
Keep on them. We're winning this one.
ฮิตไฟ โอเค ครึ่งแรก คนยิงไม่คมแบบผมเล่นยากครับ มันต้องเนี่ยแนวเนี้ยเล่นเรื่อยๆเอื่อยๆ มันเดินเกมเร็วเหมือนปืนอื่นไม่ได้อะอย่างเช่นพวก M4 AK117 M13 อะไรพวกเนี้ย ถ้าแบบ เป็นแบบระยะกลางระยะใกล้ๆมากๆเนี่ยสู้ปืนพวกนี้ไม่ได้เลยครับ บอกตามตรง
UAV recon ready for deployment.
อุ้ย
UAV online.
คอแห้งขอดื่มน้ำแป๊บ
Our UAV has been destroyed.
จึ๊กเนี่ยถ้าดักกันได้เลยสบายๆมีคนมาข้างหลัง ตีแน่มาบุกบ้านเราเหรอจ๊ะ อุ้ยตาแตกตาแตกอาทิตย์ มาข้างหลังแล้วเพื่อน จึ๊ก เดินเพลินเลยนะ
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon standing by.
โอ้โหมาอีกแล้วแฟดมาอีกแล้ว
We've taken the lead. UAV online. Our UAV has been destroyed.
พี่โผล่มาหน่อยผมจะยิงพี่สักหน่อยนะพี่ไม่โผล่ให้ผมยิงเลยอะ
Our UAV has been destroyed.
ไว้ตีดมาแล้วตีดมาแล้วเพ่นดิครับเพ่นก่อน
Enemy UAV spotted.
โอ้โห <laughs> ยิงไม่คมครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะคนยิงไม่คมแบบผมนี่เล่น
Friendly care package inbound.
ยากมาก
We've taken the lead.
ไอ้เหี้ยตกใจหมดกูตกใจใจกัน อ้าสู้ไทยไม่ได้ ลองเซตนี้ เดี๋ยวนะ มีเสียง เฮ้ยท่ารีโหลดกระบอกนี้มันเท่ว่ะ
We've taken the lead.
ไม่ตาย กูตายเองอีกแล้วเดี๋ยวลองใส่สโคปดิ
Objective almost complete. Keep it up. A friendly Guardian has been deployed. The Guardian has been deployed.
เสียงมันอยู่บนหัวผมอะโอเคเพื่อนเพื่อนเก่งกับเพื่อนแบก <laughs> ผมเล่นไม่เก่งอะปืนแนวนี้จริงๆยอมรับตัวเองเลย ขออภัยด้วยฮะ ไหนลอง hardpoint ดูดิ ขอไป hardpoint แล้วกันจะได้รีดประสิทธิภาพปืนได้อย่างเต็มที่
Just another day. Good job.
หรือเราควรเอา marksman ออกวะ แต่มันไว้แคมป์ดีนะ marksman อะ แต่อันนี้ก็ดีกว่าเพราะเน้นถ้าเน้นความคล่องตัวอ่ะไม่เป็นไรเล่น marksman ไปค่อยๆเดินค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละนิด แหลกแหลกแหลกอยู่ไหนโอเค เฮีย อ่ะเพื่อนๆลองจำมาดูนะว่าผมแต่งไว้แบบไหนบ้าง แต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะแต่งไว้งั้นนะ ชึบเล่นเซตนี้เป็นหลักผมจะชูโรงเซตนี้ครับแล้วก็ perk เซตนี้เลยตามนี้ลดตัวกระตุกเพราะว่าถ้าเราใส่ no stock มาแล้ว แล้วเราไม่ใส่perk ลดตัวกระตุกมาหน้าสั่นครับสั่นกระจายบอกเลย แล้วก็เออว่ะไอเซตเคาะนี่ก็ไม่ได้เล่นเลย อ่ะเดี๋ยวไป Hard Point Domination 2โหมดครับเอา frontline ออกมา อือหือสลัม ต้องสลัมแล้วล่ะ โอเค วัดกับ SMG ไม่ได้เลยนะอันนี้บอกก่อนนะไปวัดแบบตรงๆแบบเจอหน้ากันอย่างเงี้ยยังไง time to kill ของ SMG ก็เยอะกว่าครับปืนนี้ถ้าระยะใกล้ time to kill มันต่ำครับอัตราการลั่นมันน้อย damage แรงก็จริงนอกจากว่าคุณจะยิงโดนหัวกับลำตัว1เม็ดอะไรอย่างเงี้ย2นัดถึงจะร่วงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมีโอกาสสู้ได้ครับถ้าปืนระยะประชิดอะ แต่เรายิงไม่แม่นขนาดนั้นดิเราเน้นอาศัยระยะกลางกับระยะไกลปืนเนี้ยแค่นั้นเอง แนวทางการเล่นมีแค่นี้เท่าที่ผมรู้สำหรับปืนกระบอกนี้ แต่เรื่องความคล่องตัวมันสูงนะมันสูงจริงความ พวก ถ้าเทียบกับโอเดนแล้วอะแต่นั่นแหละเป้าดูดน้อยแล้วก็ นั่นแหละเป้าดูดน้อยข้อเสียมันคุมง่ายครับแต่เป้ามันดูดน้อยมาก โอเดนเป้าดูดดีกว่าเยอะ เพื่อนๆลองสังเกตดูเด็ทำไมโอเดนคนเล่นเยอะทำไมปืนเนี้ยทั้งที่แบบ damage เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลย ทำไมปืนนี้คนถึงเล่นน้อยเพราะนี่แหละครับสาเหตุหลักเป้ามันไม่ค่อยดูด แค่นั้นเลย แล้วมันต่างกันยังไงวะกูสงสัยมากเลยอันเนี้ย เป็นกึ่ง auto ให้มาเคาะเอง อัตราลั่นก็เท่าๆกันเลยบอก 7% 7% แบบไหนงงมากไอ้แสบ <laughs>
Hard point.
มา
Hardpoint identified.
ชึบ
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โห 2ตัวแท้ๆ ไม่เข้าสักเม็ด
Hardpoint locked down.
ใครปาลูกบอลเป็ดนี่มาอีกแล้ว
Hardpoint contested.
ให้มีคนโดนระเบิด โอ้โหสไลด์ว่ะ
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
เป็นไงจ้าไฟลวกจิ๋มสื่อ
Hardpoint contested.
โอ้ยยิงมั่ว อ้าลูกซอง
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
อือหือลูกซอง เฮ้ย ลูกซองตัวนี้เขายิงผมไป3ตัวแล้วอ่ะ เขาเล่นเก่งอ่ะ
Hostiles have the hardpoint. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
รำคาญ ลูกบอลเป็ดนี่จังเลย
Enemy Shock RC is coming.
ไอ้เหี้ยตกใจเพื่อนตัวเองรั่วเลย กู
Destroyed enemy's UAV. Hardpoint identified.
เดี๋ยวได้มีรถจับหำ จับหำกูแล้ว เอื้อ
UAV online. Hardpoint lost.
อือหือ อูซี่ คมจัด
Counter UAV is up. Good work. We lost the lead.
นี่แน่
Hardpoint locked down.
โอ้เพื่อนดักทุกทางเลย มาละ สวยเพื่อน เอ้า กูมัวแต่โฟกัสอย่างอื่น มีเสียงมาฝั่งนี้
Hardpoint contested.
ไอ้เชี่ยลูกซอง เขาพลิ้วจังวะตัวเนี้ย พลิ้วเกินคุณนะ
Hardpoint is ours. Hardpoint identified. UAV online.
มีดักไหมจ๊ะ ฮัลโหล
Hostiles have captured the hardpoint.
มีดักไหมจ๊ะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
Friendly Wheelson has been deployed.
ไม่โดนสักตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
Friendly Predator missile inbound.
เอื้อลูกซองโหลูกซองเขาเก่งมาก อันนี้ผมยอมรับเขาเลย เขายิงคมจริง โหรถถังยกล้อไปแล้ว ไม่ได้สักตัวยิงก่อนแท้ๆ ต้องเซตผีชีพแล้วมั้งกูถ้าจะเล่นกากขนาดนี้
Wheelson has been destroyed.
ว้ายอ้าวระเบิดใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยตกใจผมขี้หลอนจังวะ ทำไมหลอนเก่งจังเลย ลองใส่เคาะดูดิเป็นไง
Hostiles have captured the hardpoint.
ว้ายกากเลยกู
Hardpoint identified. Capture the objective.
โอ้
Capture the objective.
กลับมาเซตเดิมไอ้สัตว์มา ปรื๊ด ปรื๊ดปรื๊ด ปรื๊ด กดทิ้งกดขว้างไปเลยละกันนั่นเนี่ย ไม่แน่กดทิ้งขว้างไปเลย มันมีคนอ้อมหลังเพื่อน
UAV recon ready for deployment. Enemy UAV spotted. UAV online.
โอ้
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
ยิงก่อนแท้ๆมา ถึงคราวของเซตพรีชีพแล้ว เซตพรีชีพทำงานหน่อยลูก ไม่ได้สักตัว
Heads up, enemy UAV spotted.
เดี๋ยวเพื่อนๆดูความน่าสั่นนะถ้าเป็นเซตเนี้ย ถ้า reload มันเท่ดีวะ
Enemy UAV spotted. Hardpoint contested. Hostiles have the
เนี่ยถ้าแบบเล่นเคาะนะครับไปเล่น Type 63แบบนั้นดีกว่า ผมว่ามัน อัตราการลั่นกับ damage มันดีกว่าจริงๆนะ แม่งเป้าไม่ดูดเลยเวน เป้าไม่ดูดเลยตู้
Lost the lead. Hostile Predator missile inbound. Heads up. Enemy UAV spotted.
โอ้โหคนเยอะแยะมาลงหัวกู
Flashbang.
เอ้าไม่โดนได้ไงวะ
Our sentry gun has been destroyed. Hardpoint contested.
โอ้โหนัดเดียวทะลุ2ตัว มาเกิดไกลจังอะ
Capture the objective.
หมดเลย
Hostiles have Capture the hardpoint. Enemy UAV spotted. Enemy airstrike incoming. Be careful.
โอ้โหกูเปิด War Machine แท้ๆแม่ เข้าไม่ได้เลยครับ จบเลยจุดเนี้ยจบแล้วน่าจะจบแล้วล่ะ
Hardpoint is ours.
จบไหม
Hostiles have the hardpoint. UAV recon standing by.
กูซัดมั่วเลยแล้วกัน
Repeat, UAV recon is standing by.
อาจจะ พลิกกลับมาก็ได้
Hardpoint contested. Hardpoint locked down.
เอ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังอยู่ไหนวะ
UAV online. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
อือหือแรมเซเว่น
Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hostiles have captured the hardpoint.
จบแล้วเรียบร้อยฮะ ผมเล่นไม่เก่งอะปืนกระบอกเนี้ย ผมยอมแพ้ เอาเป็นปืนอื่นได้ไหมที่แบบอัตราการลั่นแบบ tier ๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ยลองเสนอมา อย่างเช่น KN44 HBRA 3 พวกอะไรพวกเนี้ยลองดูครับ M4 AK
You failed. We'll get him next time.
AK117 อะไรเงี้ยลองบอกมา ถ้าแนวนี้ผมยอมแพ้เลย มาเดี๋ยวไล่เลยปืนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยแหลก53 วาโก้เอส IBP 50นี่ตันไท19ตันกอซ่าตัน ปืนไหนที่โล่ไม่ตันนะเพื่อนๆลองไล่ดูแมดด็อกอย่างเงี้ย ผมไม่ถนัดครับ แต่ถ้าแบบปืนไหนที่ master เนี่ยโอเดนอย่างเงี้ยยังไม่ตันเลยดูยังอยู่ diamond อยู่เลยเนี่ยซอสฟิตอันนี้พอเล่นได้ M13 เอสวอลก็ไม่ตันครับ เนี่ยดูดิ หลายกระบอกนะที่ไม่ตัน แต่ปืนอื่นส่วนใหญ่ผมก็เล่นตันจนหมดอะ ตามนี้ลองเสนอกันมาดูครับ เพราะปืนอื่นผมว่าผมถนัดกว่านี้เยอะเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันคลิปวันนี้ ก็เอาละครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe Like Share ด้วยนะครับกราบขออภัยกับคำพูดที่ไม่สุภาพด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ วู้